ปิดท้ายในวันนี้นะครับผู้ชมครับเราจะไปดูอีกหนึ่งภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับได้มีการเปิดกิจกรรมวิ่งบาลาเทรลรันนิ่งนำนักวิ่งนะครับสัมผัสเส้นทางธรรมชาตินะครับในพื้นที่สุดชายแดนที่อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมเป็นประธานเปิดพิธีและปล่อยตัวนักวิ่งบาลาเทรลรันนิ่งบริเวณที่โครงการนา ขั้นบันไดนะครับที่บ้านยาเดะตำบลมามงอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสตามที่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวในการเพิ่มศักยภาพเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวโดยมีนายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในอำเภอสุขิรินสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ชุมชนท่องเที่ยวบ้านยาเดะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้และทัศนียภาพที่สวยงามด้วยนาขั้นบันไดตั้งอยู่ใกล้กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาหน่วยพิทักษ์ป่าขออภัยนะครับหน่วยพิทักษ์บ้านยาเดะและพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรีโดยทางจังหวัดนราธิวาสนะครับมุ่งหวังให้ผู้มาร่วมกิจกรรมได้มีโอกาสสัมผัสและศึกษาธรรมชาติควบคู่กับการออกกำลังกายซึ่งเป็นเทรนด์ของคนยุคใหม่ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการกีฬาโดยอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการจัดกิจกรรมดังกล่าวครับ